อรุณสวัสดิ์ที่นี่สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออก ขณะนี้เวลา หกนาฬิกาสามสิบเก้านาที พระอาทิตย์กำลังขึ้น อยู่กลาง ต้นไผ่พอดีเรามาชมความงามกันนะคะ สวยงามเชียว พระอาทิตย์ร้อนแรงขนาดนี้ น่าจะร้อนน่าดู มันเป็นเรื่องปกติของเดือนเมษายนนะจ๊ะ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไป นี่บรรยากาศในสวนของเรา และนั่นบ้านเขียว และนี่ก็คือต้นมะเขือ นี่กล้วย คงต้องขอตัวไปจัดการงานในสวนก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน